เราไปที่ไหนก็เจอแต่ถังหูลู่นะ ถังหูลู่เยอะมากเลย นักท่องเที่ยวเขาน่าจะชอบอะ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับ เรามาเปิดคลิปกันที่ตลาดนัดอะไรเอ่ย ตลาดนัดอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราไปขึ้นรายละเอียดไว้ให้ทีหลังนะ เราจำชื่อไม่ได้นะครับ อ๋อ จ๊อดแฟร์นะ ตลาดนัดจ๊อดแฟร์ โอ้โห ดูเขาทำฟุตบาทนะ คนจีนเยอะเหมือนกันนะทุกคน คนจีนเยอะมาก ทุกคนดูฟุตบาทนะ ฟุตบาทมันเป็นร่องๆนะ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะเดินทีละโซนนะครับ นี่ จ๊อดแฟร์นะครับ จ๊อดแฟร์รัชดา เริ่มต้นเดินนะครับ เข้ามาร้านแรกก็เจอ ของฝากนะครับ มันเป็นเหมือนอะไรนะ ตัวการ์ตูนถักอะ แล้วก็เป็นพวกร้านของชำร่วยอะไรพวกเนี้ยนะ เดี๋ยวเรา อันนี้ก็เป็นอะไรวะ โทษ โทษ โทษครับทุกคน ใช้คำไม่เพราะนะ ตอนนี้เรามาจะ 5 โมงแล้วแหละ เราเดินมาจากแยกห้วยขวางอะทุกคน เป็นไปได้ เดินมาไกลมาก ตอนแรกเราจะลงรถไฟฟ้าที่สถานีนี้แหละ แต่คิดว่าเราน่าจะไปเดินตั้งแต่ห้วยขวางดีกว่า ก็เลยเลยไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหาร โซนร้านอาหารที่มันเป็นอาหารทะเลอะ ถุงเท้าที่เขามาขายเนี่ยมันเป็นถุงเท้าที่ไม่เหมือนกับทั่วๆไปนะ มันเป็นถุงเท้าแฟชั่น ตรงนี้ก็จะเป็นร้านที่อยู่ด้านหน้าตลาดนะครับ เป็นร้านหน้าตลาด ที่นั่งก็เยอะเหมือนกัน โซนร้านอาหารหมดเลย เป็นขนม หอมทุเรียนมาก